เครียดเครียดเครียดนี่เครียดแล้วนี่ครับผมตีละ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 เฮ้ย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 
ไปเราไปตัดไม่รัดทางไว้คุณแม่แม่คุณไปหาแม่ไป
จะตัดไม้ ลัดทางไว้นะ
ดาว
อะไร
แล้วไปหยัง
จะวิ่งไปหามอเตอร์ไซค์นะ นี่นี่ดื้อนะ
ไป
พ่อก็จะตัดไม้ขวางทางดาวไว้ดาวก็ผมจะไปผมจะไปนี่นะสงสัยว่าเอ๊ะพ่อทำอะไรวะ
หยังอีก
สงสัยพ่อทำอะไรวะ
หัวนี่ เนี่ย หาเขากำลังปลูก
เนี่ยเขากำลังพูด
เป็นปีแต่แต่คนนี่
ได้กินอันสองอันก็มีแหงนะดาวนะเห็นไหม เริ่มครับเริ่มแล้ว โอ้โหกลัวกลัวกลัวต้นไม้
วงไปว่า
โอ้นู่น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 วิ่งห่างชีพแล้วนู่นโอ้ย ไขมันกระเพื่อมนะ วิ่งไปหาแม่แล้ว ดื้อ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 ไป ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ของเรา มาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วก็ช่องหนูดาวด้วยนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วดุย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  ดุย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 เดินผ่านเราไปเลยไม่สนใจครับ อืมครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยขวางทางมาแล้วไหนดูความพยายามของไอ้ดาวดิ
ไม่ต้องไม่ต้องมาพี่
จะไปยังไง
แล้วมันไปยังตะกับรถคันนี้แต่เยอะ
อ่า ดูซิว่าจะขวางหนูดาวได้ไหม อืม มดแดงกัดปิกาจูเด้อ
มันแดงสมุนมันแดงอะไร
อืมมดแดงนะโอ้ย ยังยังยัง เออยังยังยัง โอ้ชน
มันสิไปหยังอี บ่ต้องไปลูกบ่ต้องไป บ่ต้องไปเลย
ยุทธการขวางดาว
บ่ต้องเลยอุ้ยดาว
มีความพยายามที่จะทำให้หักนะ
โอ้โห เอาไว้
ขังไว้ ขังรั้วไว้ ดาวบอกแค่นี้เอาผมไม่อยู่หรอก
เอาไว้เฮ็ดแบบพะเนียดบ่ พะเนียดสร้างปักปักไป
นี่เราทำอะไรกัน เดี๋ยวมดแดงกัดมันกับไปหรอก เดี๋ยวเจอมดแดงกัดนะ คิดดื้อนี่ เออกินหญ้าไปนี่ โอ้ได้ละได้ละได้ทีละ กำลังติด ชนละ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  ให้เบิ่งความพยายามมันลุง
โอ้สุดยอดเลย
มันจะไปได้ไหม มีความพยายามนะ มีความพยายามเอาตัว
แม่นี่น่ะแม่ก็อยู่คน
มีความพยายามเอาตัวดันครับ หมุนอุ้ยปุ้ยครับ เออเออ เออดันเออ
ไปไปไปหาแม่ไป
เออ
ไปไปไป ไป มาเล่นไป
ของขึ้นละ
ไอ้ละวันไอ้ละวัน
ตีละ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 อุ้ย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  หีหีหี หีของขึ้นสู้พ่อสู้พ่อ เออน่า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 ไม่พอใจอีก เนี่ยนะโอ้โอ้โอ้หายหาย
คนเที่ยวแต่พ่อคนเล่นนู้นกระเป๋า
โอ้คุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ ขวดในพ่อนุ่น เข้าป่าเลย พังไปเลยนุ่น อุ้ยเห็นได้ดัก อุ้ย อุ้ย หาย หาย หายไปเตะต้นไม้นู่นอู้นู่นนู่นนู่นเห็นแต่ขานู่น นู่นอู้ อู้อะไรนู่นอู้ อู้นู่นอู้หมุนหมุน เละ ให้ละมัน ให้ละมัน ให้ละมัน
เที่ยวแต่พ่ออยู่
นู่นนู่นอู้โอ้ขวดในพ่อนู่นนู่น นู่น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  อาละวาดอยู่ในป่านู่นขวดในพ่อนั่น เอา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  วาย วายตัวอะไรนี่ ออกมาแล้ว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 โชว์นอนเลยแนบเรียบร้อยครับ นี่ดาวพังป่าแล้ววันนี้ เฮ้ย ปวดในพ่อแล้ว ตามมาไล่ตีผม นี่ นี่ ทับเลย ทับเลย
ดาวดาว
อืม
ไปเฮ้ย
ไปละไป จับจับโซ่แม่ได้ ผูกแม่ผมใช่ไหมหนีเอาหนีเอาหนีลูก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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
บาดต้นขากู
โอ้ย
โอ้ยว่าพูดเราไปสร้างตัวนี้นะดาว
นี่นี่ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้สุดยอดสร้างเถอะ
อืม
มึงว่าจะผูกแม่อีก
เดี๋ยว ผมเอาแซ่ไปก่อนเดี๋ยวเขาจะวิ่งหลุดเกิดมาหาผม
โอ้แม่ก็ต้องแม่ไปเออ มาดาว
ดู อืมดูดู ไปแล้วไปแล้ว ไล่ก่อนไล่ก่อนไล่กันนี่ไล่กันเข้าป่าเลย นี่ดูความดื้ออุ้ยออกไม่ได้ติดดากครับ อุ้ยถอยถอยขึ้นก่อนตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ ไปแล้วไปแล้วดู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  ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่ก่อน อุ้ย หนัก หนักไขมันครับหนักไขมัน อุ้ยแม่หายแม่หาย
ไปใส่อีก
ไม่ไม่พอใจพ่อละ เครียดเครียดเครียดนี่เครียดแล้วนี่ครับโอ้เครียดแล้วเครียดแล้วนี่เครียดแล้วนี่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 
บ่ต้องเลย ถือตีแท้ๆมาเดือดขึ้นมันบ้าหน้าเขา
เครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดแล้วนะนี่ ไม่ไหวแล้วนะ เรากำลังดีดครับวันนี้โอ้จูเตะดากเตะซ้ายเตะขวาเตะหน้าเตะหลัง นี่เตะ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  อันนี้คือดีดอยู่นะฮะสักพักก็ หมดแรงนอน เอาครับ เอาแล้วเอาแล้วป่านี่ดาวจะพัง เอาแล้ว
ตี
ไม่กลัวไม่กลัวนี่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 ไม่พอใจไม่พอใจ เฮ้ยเฮ้ย
เสือเสือเสือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาจะ
เฮ้ยนี่เว้ย
เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่ครับลูกจะเอาไม้มาให้ข่อยบ้านนั่นไหม
โอ้ นี่จะเดินใส่เจ้าของกันน่ะ
นี่ครับ นี่ต้องเอาไม้ไว้
เด็กน้อยมันเล่นไปที่แสดงเนี่ยเล่นไปเล่นมาเล่นตัวที่แสดง
เล่นไปเล่นมาเล่นคนนะนี่ มาแล้ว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 
อย่าไปอย่าไป
อืม
พอถึงจะแนะนำที
อืม ไม่พอใจครับไม่พอใจพังครับ ลมบะใจลมบะใจนี่ลมบะใจ ไปไปอีกแล้ว ลมบะใจลมบะใจ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเตลิดมานะเว้ย เนี่ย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 ไม่พอใจ เขียดในพอแล้ว โอ้ยถอยหลังเลยนี่เนี่ย นี่อือหือ อือหือดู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 
ตี
พ่อดักไว้ครับเฮ้ย ถ้าไม่ติดได้พ่อนะ นี่นะเตะมันต้นไม้เลย นี่ ไม่ไงเห็นไหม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 เห็นดาวไหมนี่เห็นดาวไหมนี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่พันขานี่แน่นี่แน่อือหือ จิ๊บจิ๊บโอ้โหเซครับเดี๋ยวไปเตะมาไอ้หนุ่มมัดเมารู้จักไหม ไม่ โอ้ย ไข่เม็ดแรกนี่ มาโดนดาวเตะซะดีๆ อือ มับมับ มับมับอือหือ ไปแล้วมับอือหือ มับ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 โอ้ย อี พี ที่สองนี่แบบสุดยอดแล้วฮะเตะเดี๋ยว เตะใส่พ่อนี่ อย่านะอย่าเตลิดมานะดาว โอ้ยผมรู้แล้วครับ ใครอยากมาติดตามชีวิตดาวแล้ว มาได้นะครับบ้านดาวครับ เดี๋ยวจะพามาดูดาวปล่อยป่า โอ้โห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  ดื้อมากครับไอ้นี่ สนมากฮะ โจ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 โอ้โห มีปัญหาเฮ้ย มีปัญหากับต้นไม้นี่วะเอาไงดีครับ เอฟ ซี ดาวบอกต้องพังมันให้ได้นี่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  เอ๊ะทำไมต้นไม้นี่มันไม่ล้มสักทีวะ ทำไมมันไม่หนีเราวะ นี่เนี่ยชนเลยโอ้โห โอ้ยโอ้ยสะบัดหลังสะบัดหลัง มันจับหลังเราได้ไงวะ โอ้ยเห็นของกินแล้วไม่สนใจครับ สนใจต้นไม้ต้นนี้มากนี่ คิดว่าเป็น เอฟ ซี ท่านแรกแล้ว เราจะเตะแบบนี้เลย เม็ดแรกต้องโดนแบบนี้เม็ดแรก อ่าไปแล้วนะครับ เอาเอาครับ โอ้โห พังครับ เป็นการถางทางมาในตัว ตัดต้นไม้ข้างทางมาในตัวนะฮะดาวบอก ผมจะโตไปผมจะเป็นวิศวะโยธานะ จะทำถนนให้ เอฟ ซี ทุกคน โอ้ยดักมันคือกดต้นไม้ได้รุ่นนะ สุดยอดดื้อครับ อุ้ยช้างหาย โอ้ อุ้ย อือหือ เอาละครับ หายละ ผมว่าเรามาติดตามในตอนต่อไปดีกว่าครับ สวัสดีครับ